สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมา อบไข่ปลาทะเลสมุนไพรนะจ๊ะ นี่แหละจ้า ส้มก็มี เอ่อตะไคร้ใบมะกรูดแช่แข็งแล้วก็ หัวข่าแช่แข็งจ้ะส้มจะเอานำไปปั่น พริกด้วย แล้วก็มีหอมแดงไทยแล้วก็มีกระเทียมด้วยจ้ะ ไข่ไข่ปลาชิ้นนี้อยู่ที่แปดปอนด์กว่านะจ๊ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบสี่ร้อยบาทจ้า ส้มก็จะ อบสมุนไพร แล้วก็มีนี่ด้วยจ้ะนี่ผักไอ้ผักใบแมงลัก ที่ส้มแช่แข็งไว้เมื่อปีที่แล้วนะจ๊ะ สีของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะใส่ไปด้วยนะจ๊ะ ใส่ เอ่อเครื่องแน่นๆเลยจ้ะสมุนไพร เดี๋ยวมาทำกันเลยจ้ะเพื่อนๆ เมนูนี้ส้มไม่ได้ทานนานแล้วจ้า เพราะว่าที่อังกฤษหาไข่ปลา ไม่ใช่ง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะใช้มีดกรีด ให้ให้ชมกันนะจ้าว่าข้างในเป็นไง นี่จ้ะ อืม เดี๋ยวนำ นำสมุนไพรเข้าไป อบโอ้แทบจะรอไม่ไหวแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ละจ้ะ โห น่ากิน น่ากินมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ อืม เครื่องส้มก็ ปั่นแล้วนะจ๊ะ นี่ก็ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็หัวข่าจ้ะ นี่จ้ะส้มปั่นแล้ว ก็จะเทเทไปใน ในไข่ปลาเลยจ้ะ เทไป แล้วก็เอ่อ พริก กับ หอมแดงแล้วก็ กระเทียมจ้ะ ปั่นปั่นหยาบๆ แล้วก็ใบแมงลักจ้ะ แมงลักแช่แข็งเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยใส่จ้ะ เดี๋ยวค่อยใส่ คลุกเคล้า เครื่องให้เข้ากันก่อนจ้ะ ใน ในหัวข่า หัวข่ากับตะไคร้ใบมะกรูดส้มก็ใส่ ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชา แล้วก็ ผงผงนัวหนึ่งช้อนชา แล้วก็ พริกไทยป่นดำหรือหรือขาวก็ได้นะจ๊ะ หนึ่งช้อนชาจ้ะแค่นี้ละจ้ะ ถ้าใครจะใส่น้ำปลา หรือจะใส่ น้ำปลาร้าก็ได้นะจ๊ะแต่ส้มไม่ใส่จ้ะ เพราะว่าอืมพ่อบ้าน เขาอาจจะกินด้วยกินด้วยนะจ๊ะเขาไม่กิน เขาไม่กินปลาร้าจ้ะ ก็เลยไม่ใส่ นี่แหละจ้ะก็จะ หมักทิ้งไว้แบบนี้ ประมาณ ยี่สิบนาทีจ้ะเพื่อให้ เครื่องเขาเข้าไปในไข่ปลานะจ๊ะเดี๋ยวจะนำ นำไปไปอบ ส่วน ใบแมงลักแช่แข็งแช่แข็งก็ใส่ไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเอาโรยไปเลยจ้ะ จะได้หอมๆ เดี๋ยวพักทิ้งไว้แล้วก็ ส้มก็จะใส่ภาชนะทนไฟนำเข้าเตาอบเลยจ้ะ พักทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะ ส้มก็นำใส่ภาชนะทนไฟแล้วก็มีกระดาษรองด้วยจ้ะ ก็อุ่นเตาอบเอาไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาจ้ะ อุ่นอุ่นก่อนแล้วก็ จะนำเข้าเตาอบ ประมาณยี่สิบนาทีจ้ะ ก็ไม่นานจ้ะเพราะว่าไข่ปลาเขาสุกง่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวส้มนำ นำเข้าแล้วก็ ตั้งเวลายี่สิบนาที ก็จะมาเอาออกอะจ้ะนึ่งก็จะนึ่งข้าวเหนียวรอ หรือจะ เอ่อ หุงข้าวก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสิบนาที มาดูกันอีกครั้งหนึ่งจ้า ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เปิดเตาเลยจ้ะ ยกออกเลยอืม หอมสมุนไพรมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทานด้วยกันเลยจ้าเพื่อนๆส้มก็ได้ตักใส่ถ้วยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะได้กิน ได้กินหลายมื้ออยู่จ้ะ แล้วพ่อบ้านก็จะกินด้วยจ้ะเพื่อนๆ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีจ้ะ มามาจ้ามาทานด้วยกันแซ่บๆจ้า มามาจ้ามาทาน อบไข่ปลาทะเลสมุนไพรด้วยกันจ้านี่จ้ะ น้ำลายไหล แต่ก่อนจะไปส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ที่ มาชมวิดีโอให้ส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า มามาจ้ามามาทานส้มก็มีข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะ ข้าวเหนียวก็เอาแค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวท้องจะอืด แล้วก็มี มีข้าวสวยด้วยนะจ๊ะเนี่ยมีสองอัน มีต้มจืดด้วยจ้ะ อืมเดี๋ยว เดี๋ยวลองกินข้าวเหนียวก่อน หอมสมุนไพรมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ สมุนไพร โอ้ยน้ำลายไหล อืม อืม อืมสด สดน้ำซุปร้อนๆ สมุนไพรแน่นๆ นานๆทีได้กิน ไข่ปลาจ้ะ ชอบมาก อยู่เมืองไทยไข่ไข่ปลาช่อน ไข่ ไข่ปลาเอ่อปลาช่อน อร่อยมาก อืม ถ้าจะทำ เมนูแบบนี้ต้อง ให้ถึงให้ถึงเครื่องสมุนเอ่อสมุนไพรนะจ๊ะเพื่อนๆมันจะได้อร่อย อร่อยหอมจ้ะ หอมสุดๆ กินกับข้าวเหนียวแล้วเรากินกับข้าวสวยบ้างจ้ะ ตัก ตักใส่ไปเลยจ้ะ อืม กินกับข้าวสวยก็อร่อยจ้ะเพื่อนๆอืม แบบนี้ ข้าวหมดหม้อแน่นอนจ้ะ พ่อบ้านเขาก็ ชิมแล้ว เขากินกับขนมปัง กินกับขนมปัง เขาชอบจ้ะ เขาบอกอร่อย ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า อืม อร่อยถึงใจ ส้มต้องไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ โชคดีนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้า สวัสดีจ้า love love จ้า